โอเคครับ ก็ตามสัญญาครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นกิจกรรมใหม่ครับ คือเป็นกิจกรรม Super Hit Party นะครับ คือที่ผมมาช้าวันนี้ก็ เพิ่งสอบเสร็จครับ นั่นแหละครับ ก็ไม่มีเวลาเล่นกิจกรรมเลยครับ อ่านหนังสืออย่างเดียวเลยตอนเที่ยง ก็เลยไม่ได้มาเล่นกิจกรรมนะ มาดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยครับ กฎก็จะเป็น ระยะเวลากิจกรรมวันนี้นะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายนถึงวันที่ 12 นะครับ มีของรางวัลอยู่ 3 ระดับ การหมุนแบบธรรมดาจะเป็นการสุ่มจากทั้ง 3 ระดับนะครับ การหมุนแบบพิเศษจะเป็นการสุ่มจากแค่ 2 ระดับแทน คุณจะได้รับของรางวัลใหญ่จากการหมุนพิเศษในทุกๆ 5 ครั้ง อ๋อ ของรางวัลใหญ่ทุกๆ 5 ครั้ง เรามาดูรางวัลกันครับ รางวัลก็จะมีนี่ครับ คาตานะใหม่นะ รถ มีไม้เบส มีดโปลีก แล้วก็ท่าเต้นกับสุนัข เต้นกับม้าเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอวอลนะครับ ไอวอลเขียว แล้วก็จะมีท่า ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราสุ่ม กดแรงๆเราก็จะสุ่มนี่นะครับ สีม่วงกับสีเหลืองนะครับ แต่ถ้ากดเบาๆแล้วมันจะสุ่ม3สีนะครับ เรามาเริ่มที่กดเบาๆ1ครั้งก่อนนะครับทุกคน วอร์ม เรามาวอร์มนะ เราได้กล่องสกินปืนมานะครับ จากนั้นเราก็กดแรงๆเลยครับทุกคน ครั้งแรกครับ อ๋อ ถ้าเต้นนี้ผมมีแล้วครับทุกคน ครั้งที่2ครับ กระเป๋าฟรีครับ กระเป๋าสายฟรีครับ ครั้งที่3เลยครับ เอ้า เฮ้ย บักปะเนี่ย กระเป๋าสายฟรีอีกแล้วครับ ต่อไปครั้งที่4ครับ โอ้ แอร์บอร์ดครับ และครั้งที่5ครับ คาตานะครับ เราได้แล้วครับ ได้คาตานะมาแล้วนะ แล้วก็มารับ แป๊บนึงนะ รับเพชรก่อน นี่ครับ ของรางวัลที่เราได้ครับ ก็จะมีนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราได้อันนี้มาด้วยครับทุกคน เนี่ย มันเป็น แอร์บอร์ดนี้ครับ อะไรเนี่ย แล้วก็จะมี ที่ผมเห็นนะ มันมีกระเป๋าสะพายด้วยนะ ไอ้ กระเป๋าสะพายอันเนี้ย ไม่รู้มันซ้ำกันนะ มันได้ซ้ำกันดวงเกลือมากเลยครับทุกคน แล้วก็จะเป็นคาตานะครับ นี่นะครับ คาตานะ นี่ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับทุกคน เดี๋ยวไปชมชัดๆใน เดี๋ยวเราเข้าไปโซนฟรีสไตล์ดูครับ นี่นะครับคาตานะครับ โอ้มันเข้ากันกับแขนนี้เลยครับ นี่ครับเข้ากันกับแขนชุดอันนี้เลยครับ ชุดไดมอนด์รอยัลครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลายประมาณนี้ครับปอกดาบนะครับ ส่วนดาบนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนี่ครับดาบนะครับ จะมีลายเป็นสีม่วงเลยนะครับ แล้วก็เป็นคลื่นปีศาจนะครับ สีม่วงครับ นะครับ นะครับ ก็ ถือว่าสวยอยู่นะ สวยอยู่ 955 เพชรนะ เดี๋ยวเราลองเอาคาตานะครับไปฟันคนในโซนฟรีสไตล์ดูครับทุกคน ดูซิจะเป็นยังไง คาตานะเราจะได้สกิลไหม เดี๋ยวดูกัน เอ้าไม่ตายอะทุกคน บักหรือยังไงเนี่ย แต่เมื่อกี้มันโดนนะ โดนหัวเลยเมื่อกี้ นี่ครับ1คิวพอดี อ๋อคาตานะนี้นะครับบวกความแม่นยำนะครับทุกคน สงสัยมันจะบวกความแม่นยำครับไม่ โกงมากเลยนะครับโกงมากเลยนะครับ นี่ครับนี่บวกความแม่นยำครับ บอกแล้ว GM แอบแฝงนะครับแอบแฝงอีกละแฝงตลอดเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไม่ให้ไปครับ เอ้าไม่ตายตายแล้วครับ เฮ้ย ไหนใครเมื่อกี้มันฟันข้า ข้าจะไปตามล่าเจ้า ให้เราเห็นเป้าหมายแล้วนะเราจะย่องเบาไปนะครับ เราจะเห็น ไป มีคนมายิงด้านหลังเรานะ เขาย่องเบามาแล้วทุกคนเขาไม่เห็นเรานะครับ เอาไอ้วอลกันนะครับทุกคน เขาไม่เสียงดังครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วจ้า เกิดมาแล้วจ้า ฮึบฮึบนี่อ่ะหัวแตกไปดีหัวแตกไปดีอ่ะ เอ้า แตกได้ไงอ่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม่ให้ไปเอ้าไปได้ไงอ่ะ เจแฝงแป๊บนึง ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบนี่หัวแตกไปดีหัวแตกไปดี หัวแตกไปดี ขอให้บอกกันนะเพื่อนใจเย็นนะครับ โหดมากเลยโหดมากเลย โคตรเอาเลยครับ ยังไงยังไงเอาวาร์ปเฉยวาร์ปเฉยวาร์ปมาดีวาร์ปเฉยนี่มาแตกไปดีจุครับจุ จุ ปึ๊บ ทุกคนปึ๊บเอาระเบิดทิ้งครับ ไม่นะ เจ้าระเบิดฆ่าฟันดี อ้าวเฮ้ย หัวแตกหัวแตกหัวแตก หลบไม่ได้ครับทุกคน เราจะภารกิจเราคือคาตานะ10หัวนะครับ เราจะทำได้ไหมตอนนี้7หัวแล้วทุกคน ไม่ตายว่ะ โดนลัดอ่ะ ตายแล้ว จะต้องเอาให้ได้นะทุกคนมานะครับ ไปเงียบๆนะครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาจ้า เอาขอหัวหน่อยทำไมไม่ตายทำไมไม่ตาย เอ้า โดนหัวทำไมไม่ตายครับทุกคน โดนหัวแต่ไม่ตายครับเมื่อกี้ยังไงเนาะทำไมเนาะ ขอหัวหน่อยครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มึงมาก็เอาไอ้วอลก่อนนะเพื่อน เฮ้ย สวัสดีครับอะไร พอแล้วครับ เอ้าหัวแตกหัวแตก ไม่เป็นไรครับล้างแค้นครับทำไมรอ เฮ้ย สวัสดีครับนี่ครับนี่หัวแตกไปดีหัวแตกไปดี เอ้า ใครมาตั้งวะ เอาไว้เอาไว้ เอา ขอหัวก็ไม่ได้เนาะเราได้8หัวแล้วทุกคนอีก2หัวครับอีก2หัวครับ สองหัวครับ โอ้ยนิดเดียวครับทุกคนเมื่อกี้นิดเดียว ยังไง นี่หัวเดียวครับหัวเดียว นี่ สวยครับสวยครับสวยครับ รถแรงมากครับรถแรงมากครับ ภารกิจของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคาตานะตัวนี้นะครับก็อย่าลืมไป หาสุ่มกันได้เด้อ ก็ไม่แพงครับไม่แพงครับประมาณ955เพชรครับได้แน่นอนครับได้แน่นอนเลยการันตีนะครับดีกว่าเราไป รีหาแบบคาตานะไฟอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่อันนี้มันการันตีเลยครับว่าเราสุ่มครั้งหนึ่งเราจะได้เลยนะครับทุกคนก็ไปหาสุ่มกันเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเลยจ้า
Young Ting, you going crazy.
Oh no,
King, this shit fuego.
no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine, still trapped in my mind. The date been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run.